ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะวันพฤหัสที่ 14 มีนาคม 2567 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของสุดใจพารวยต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันพุธที่ 13 มีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก 781 857 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 18 เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โศกผู้หมานบ่เนาะกับสุดใจพารวยพี่น้อง ของสุดใจพารวยกับเขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ เขาสามตัวโตดพร้อมเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ วันพุธที่ 13 มีนาคม 2567 ลาวพัฒนาสุดใจพารวย ขับบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 6 เน้นที่ 8 พี่น้อง 8 กับมาเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนชุดวิ่นกับเขานะครับ 75 นี่ครับ จับคู่กันเน้นที่ 75 85 ครับ 3 ตัวโตดนะพี่น้อง 785 เห็นบ่ครับ เขา 3 ตัวโตดพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโศกไผมันพอแต้มก็ดีใจนำนะครับเด้อ ไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้ก็มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาสุดใจพารวยนะครับ ครับไปเบิ่งนำกันพี่น้อง วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่ 15 ครับ ครับบนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ8นะพี่น้อง3กับ8เน้นที่3ครับ ถ้ามาเบิ่งชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินมี7 8 9 3 4 5นะครับ ชุดวินพี่น้อง แต่ว่าสุดใจก็จับคู่กับ เต็มเลยนะครับจับคู่เราจะได้9ชุดนะครับ73 74 75นะครับ83 84 85นะครับ9 93 94 95นะครับ ครับ ครับเน้นที่73 83พี่น้อง ครับมีหอดหอมแดงพี่น้องบาดนี้ <laughs> ครับมาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง8 7 4 8 7 3ครับแถมเลข4ตัวมันต้องหมดพี่น้อง4 8 7 3นะครับ ครับ เอาจัดเย็นนะพี่น้องเนาะ ครับวัน ศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567เนาะครับเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 8 เน้นที่ 3 พี่น้อง ครับชุดวิ่งก็มี 7 8 9 3 4 5เด้อครับเด้อ ครับส่วน สุดใจจับคู่ก็มี 73 74 75 83 84 85 93 94 95 เน้นที่ 73 83นะครับเนาะ ครับส่วนเลข 3 ตัวกับ 8 7 4 8 7 3 4 8 7 3 เลข 4 ตัวนำพี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับนะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มกับข้ออวยพรคอยเข้าปังๆอีกเด้อ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม